ทางตอนเหนือของแทนซาเนีย มีทะเลสาบหนึ่งซ่อนอยู่ท่ามกลางภูเขาไฟ และผืนดินแห้งแตกระแหง ชื่อของมันคือ ทะเลสาบนาตรอน ผิวน้ำดูสงบ สะท้อนท้องฟ้าเป็นสีแดงเข้มเหมือนเลือด แต่ภายในความงามนั้นคือ ด่างเข้มข้นระดับที่สามารถกัดผิวหนังได้ในไม่กี่วินาที อุณหภูมิของน้ำสูงถึงเกือบ 60 องศาเซลเซียส และเต็มไปด้วยเกลือโซดาและแร่ด่างที่เกิดจากภูเขาไฟใกล้เคียง เมื่อสัตว์หลงเข้ามาดื่มหรือสัมผัส มันจะตายทันที ร่างของมันจะค่อยๆ ถูกเคลือบด้วยเกลือและแร่ธาตุ แข็งตัวจนกลายเป็นรูปสลักหินธรรมชาติ เหมือนเวลาได้หยุดไว้ตรงนั้น ช่างภาพชาวอังกฤษนิกแบรนด์ได้บันทึกภาพสิ่งเหล่านี้ไว้ ร่างของนกฟลามิงโกและค้างคาวที่กลายเป็นรูปหิน งดงามและน่าพรึงในเวลาเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์บอกว่า ความเป็นด่างของน้ำเกิดจากแร่โซเดียมคาร์บอเนต สารเดียวกับที่เคยใช้ในการทำมัมมี่ในอียิปต์โบราณ ทะเลสาบแห่งนี้จึงเปรียบเหมือนห้องสังเกตการณ์ของธรรมชาติ ที่พิสูจน์ว่าชีวิตและความตายอาจอยู่ใกล้กันกว่าที่คิด แม้มันจะเป็นสถานที่แห่งความตาย แต่ก็เป็นที่เดียวในโลกที่นกฟลามิงโกเลือกมาวางไข่ท่ามกลางผิวน้ำร้อนที่เดือด และกลิ่นเกลือที่แสบจมูก ราวกับธรรมชาติกำลังย้ำเตือนว่า ความงามและความโหดร้ายอาจเป็นสิ่งเดียวกัน